ศึกตัวท็อป 2 ค่ายดังระหว่าง TOYOTA YARIS ATIV กับ HONDA City 1000 Turbo คันไหนมีข้อดีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้น้องดีม CarX จะพาไปดูครับ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 Premium Luxury ปี 2022 ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบาย ความหรูหรา เพราะว่าออปชันเนี่ยให้มาจัดเต็มให้ feel เหมือนได้ขับ Camry D Segment แบบนั้นเลยนะฮะ ที่เลขไมล์เพียงแค่ 34,000 กิโลเท่านั้น เริ่มกันที่ภายนอกของเจ้าคันนี้ก่อนเลยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตและชุดแต่งรอบคันจาก Sporty นะครับผม เปิดประตูเข้ามานี่ โอ้โห ผมคิดว่าแคมรี่เลยนะ เพราะว่าออปชันเขานี่ให้มาแบบไม่มีกั๊กเลยนะฮะ ให้มาแบบแน่นๆล้นๆเลย กับค่าตัวครับผม 559,000 เท่านั้น ผ่อนกันไปเลยครับผม 7,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญา 84 งวด มาต่อกันที่เจ้าคันนี้เลยครับผม สีแดงแรง 3 เท่านะครับผมกับเจ้า HONDA City 1.0 Turbo RS คันนี้นะผมปี 2021 เจ้าคันนี้เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมมาก ๆ ให้ feel ซิ่ง feel สปอร์ตสำหรับแรงม้าเนี่ยให้มาถึง 122 ตัวเลยครับผม เปิดประตูเข้ามาดูภายในกันนะครับผมภายในเป็นสีดำเดิน stitching ได้สีแดงแบบนี้นะครับผมเบาะที่นั่งจะเป็นเบาะหนังสลับกับผ้ากำมะหยี่นะครับเพื่อนๆเรามาดูค่าตัวน้องกันเลยดีกว่านะครับผม 499,000 บาทเท่านั้นนะผมหรือผ่อนไปเลยครับผมเริ่มต้นเป็นแค่ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญา 84 งวด และสำหรับใครนะครับผมที่มีสลิปเงินเดือนนะครับผมเงินเดือนถึง 20,000 บาท รับไปเลย ส่วนลดอีก 20,000 บาท หากคุณสนใจรถของเราคันไหนติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม